สวัสดีวันหยุดค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้น้องไรอันก็มีคิวถ่ายละครนะคะ ส่วนพรุ่งนี้เป็นงานปิดค่ะ โพสต์จาก เฟซบุ๊ก ไรอัลกาจบัณฑิต วันอาทิตย์สดใสด้วยรักและความคิดถึง แฮชแท็ก ไรอัลกาจบัณฑิต ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะคะ กับคำคมของน้องไรอัลกาจบัณฑิตในวันหยุดค่ะ อัปเดตกันต่อนะคะ กับยอดวิวเพลงผู้ใหญ่ลีศรีบานเย็น เพลงรักคือความเชื่อใจปล่อยไปได้สองสัปดาห์นะคะ ขณะนี้ยอดวิวนะคะอยู่ที่ สี่จุดห้า แสนวิวค่ะ อัปเดตกันต่อด้วยเพลงติดรอวิชาหัวใจนะคะ ของน้องไรอัลกาจบัณฑิต เพลงนี้นะคะปล่อยไปเมื่อสี่เดือนที่แล้วค่ะ ขณะนี้ยอดวิวนะคะ ไม่ธรรมดาเลยจริงๆค่ะ ยอดวิวพุ่งไปที่ สองจุดสาม ล้านวิวค่ะ สุดยอด สุดปังมากๆเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก เฟซบุ๊ก ไรอัลกาจบัณฑิต และข้อมูลโพสต์จากยุ้งข้าวเรคคอร์ด ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องป้าเล็ก Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ